Xiaomi 15 และ 15 Pro หลุดสเปคเต็มๆมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 4 กล้องหลังความละเอียด 50 ล้านพิกเซลทั้งชุด การชาร์จที่เร็วมากถึง 120 วัตต์ คาดการณ์ว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 23,000 บาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Xiaomi 15 และ 15 Pro คือว่าที่โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นแรกที่จะได้รับชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 4 รุ่นใหม่ โดยคาดการณ์ว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงเดือนตุลาคมนี้ แม้จะเหลือเวลาอีกหลายเดือนนะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ได้มีสเปคเต็มๆหลุดออกมาให้ชมกันถึง 2 รุ่นเลยทีเดียว มีการเปิดเผยข้อมูลในสื่อสังคมออนไลน์ของจีนหรือ Weibo Xiaomi 15 ในรุ่นนี้จะมีสเปคอย่างไม่เป็นทางการก็คือจะมีหน้าจอ 6.36 นิ้ว ความละเอียด 1.5K Refresh rate 120 Hz ความสว่าง 1,400 nits Snapdragon 8 Gen 4 RAM 12X นะครับ 12 GB แล้วก็สูงสุด 16 GB เป็น LPDDR 5X แล้วก็ส่วน ROM UFS 4.1 4.0 นะครับ 256 GB เป็นถึง1 TB แบตเตอรี่ 4,800 มิลลิแอมถึง 4,900 มิลลิแอมการชาร์จที่เร็ว 100 วัตต์ ไร้สาย 50 วัตต์ครับ กันน้ำกันฝุ่น IP68 กล้อง 3 ตัว OmniVision นะครับ 50 ล้าน ISOCELL JN1 50 ล้าน เป็น Ultra Wide Telephoto JN1 เหมือนกัน 50 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 32 ล้านพิกเซล ในขณะเดียวกันที่ตัว 15 Pro สเปคอย่างไม่เป็นทางการหน้าจอเป็น 2K ครับ ขนาด 6.73 นิ้ว คือใหญ่กว่า Refresh rate 120 Hz ความสว่าง 1,400 nits เท่ากันเลย ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 4 เท่ากัน RAM เหมือนกันเป๊ะ ROM เหมือนกันนะครับ แต่เริ่มต้นที่ 256 เท่ากันด้วย แบตเตอรี่ใหญ่กว่าที่ 5,400 มิลลิแอมชาร์จเร็ว 120 วัตต์ ในส่วนของชาร์จไร้สาย 80 วัตต์ครับ กันน้ำกันฝุ่น IP68 กล้องหลัง 3 ตัวในหลัก 50 ล้านพิกเซล เป็นของ OmniVision 50N นะครับ ส่วน Ultra Wide เป็น JN1 นะครับ 50 ล้านพิกเซล แล้วก็ Telephoto ยังไม่ระบุนะครับว่าใช้เป็นรุ่นไหน 50 ล้านพิกเซลด้วยเช่นเดียวกัน กล้องหน้า 32 ล้านพิกเซล คิดว่าสเปคกล้องนี่น่าจะเหมือนกันเนาะ ราคาบ้างในตัวของ Xiaomi 15 RAM 12 GB หน่วยความจำ256 เริ่มต้นที่ 4,599 หยวน หรือ 23,000 บาท ในขณะที่ 15 Pro และ 12 GB หน่วยความจำ256 จะอยู่ที่ 5,299 ถึง 5,499 หยวน หรือประมาณ 26,500 บาท จนถึง 27,500 บาท ก็คือต่างกันประมาณ 3,000 บาทประมาณนั้น และนี่คือข้อมูลบางส่วนเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Xiaomi ทั้ง 15 และ 15 Pro ที่เรานำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ ถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนสำหรับแฟนๆ Xiaomi สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย